สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาทิพย์เมืองพูน ป สามทับห้า วันนี้หนูจะมาซื้ออุปกรณ์ทำเรือพลังลมกันค่ะ ต่อไปก็เป็นหญ้าเทียมนะคะ เอามาตกแต่งค่ะ เป็นแผ่นยางโฟมสีชมพู ไว้สำหรับทำเรือของเรานะคะ พอเราวาดรูปโครงสร้างของเรือเสร็จแล้วเราก็ตัดตามรอยได้เลยค่ะ ตัดแบบนี้สามแผ่นนะคะ ทำให้เรือหนาค่ะ จากที่เราตกแต่งเรือเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเจาะรูตรงนี้ให้มันทะลุกับตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหนังยางนะคะ แล้วก็มีสลิง หลอด แล้วก็ลูกโป่งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเอาไอ้ตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้นะคะใส่เข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะรัดเพื่อเวลาแบบก็คือลูกโป่งนะคะ มันจะไม่ออกมานะคะ เวลาเราเป่าอะค่ะ พอเราเจาะรูเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาหลอดที่เราตัดนะคะ หมุนเข้าไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาอันนี้นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ยิงกาวร้อนเพื่อไม่ให้น้ำซึมขึ้นไปบนเรือค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมยิงตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเป่าเนี่ย มันจะได้ไม่ปลิวหรือว่าหลุดนะคะ พอสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหยิบสีอะคริลิกนะคะ ว่าเราเขย่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกตะกอนนะคะ